ผมอยากให้คุณรีวิวเลยว่า 40 ข้อเนี้ย มันจะมีข้อที่คุณอ่านแล้วคุณตอบได้เลย โดยใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีเนี่ย มีสักกี่ข้อ คุณนั่งนับเลยครับ เช่น คุณนับไปนับมาคุณบอกว่า ฉันสามารถทำปรนัยได้นะ จาก 40 ข้อเนี่ย ฉันดูแล้วเนี่ย ฉันทำได้ถึง 25 ข้อ ไอ้ 25 ข้อเนี่ยที่คุณใช้เวลาไม่ถึง 1 นาที เพราะคุณปั๊บปั๊บปั๊บแล้วทำได้เลยเนี่ย ข้อนี้มันมีโอกาสที่จะได้แน่ 100% แล้วมันก็จะเหลืออีกเท่าไหร่ครับ เหลืออีก 15 ข้อใช่ไหม15 ข้อเนี่ย มันอาจจะเป็นข้อที่คุณใช้เวลาหมายถึงว่าใช้เวลา 2-3 นาทีหรือ 5 นาทีเลย แต่ได้นะ ใช้เวลาแต่ได้ กับไอ้บางส่วนมันบอกว่าจะใช้เวลาหรือไม่ใช้เวลาก็ตามคุณไม่มีทางได้เพราะคุณไม่เคยมีมันอยู่ในสมองเลย มันจะเจอแบบนี้ด้วย อย่างเช่นที่ผมเคยเข้าไปเนี่ย ใน 40 ข้อเนี่ย ผมจะทำได้แบบ เอาไม่ทำได้เนี่ยทำไม่ได้เลยแล้วกันอ่านแล้วแบบอะไรวะขี้เกียจอ่านเนี่ยประมาณสัก5 ข้อ ผมจะตัดมันทิ้งเลย แล้วผมจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับไอ้ข้อที่ผมคิดว่ามันต้องได้แน่ๆเนี่ยมันจะต้องได้ และไอ้พวกนี้ใช้ถ้ามันจะเสียเวลานะรอไปทำอัตนัยก่อนแล้วค่อยเหลือเวลาแล้วค่อยมา หมกมุ่น ขัดกุ้มกับมัน <laughs> ไอ้พวกที่ใช้เวลาจะทำได้แน่ๆดังนั้นโดยค่าเฉลี่ยนะครับไอ้เนี่ยข้อละ1 นาที นะแล้วก็ข้ออัตนัย40 นาทีก็ถือว่าแบบ เด็ดอ่ะเพราะว่าโอ้โหใช้เวลาเยอะนะ40 นาที